อันนี้นะคะคือทุกท่านจะสังเกตเห็นทับหลังชิ้นนี้มัน คือพูดง่ายๆคือว่าทุกคนอาจจะมองพิเศษแต่ถ้าในสำหรับตัวนะคะคิดว่ามันก็ ดูแบบโอเคในระดับหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่ค่อยเจอทับหลังหน้าบันที่ทำเรื่องเดียวกันเท่าไหร่อย่างเช่นข้างด้านหน้าจะเป็นทับหลังเป็นนารายณ์บรรทมสินธุ์แต่ด้านบนเป็นศิวะนาฏราชใช่ไหมคะแต่อันนี้เนี่ยทั้งชิ้นเลยทั้งทับหลังและหน้าบันมาจากเรื่องรามเกียรติ์นะคะตอนที่เขาเรียกว่าพระรามพระลักษณ์ถูกสอนนาคบาศก็คือว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นเห็นคนยาวๆเห็นไหมคะเป็นท่อนขายาวๆที่มันเหลืออยู่แล้วก็มีอะไรพัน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 อันนั้นเป็นพระรามพระลักษณ์แล้วถูกศรนาคบาศพันอยู่
อืม ครับ
แต่หน้าบันทางด้านบนเนี่ยเขาทำในเรื่องตอนนางตรีชฎาเนี่ยประทับบุษบกแล้วเสด็จมาดูการ
อืม
รบนะคะโดยที่นางตรีชฎาเนี่ยก็คร่ำครวญคิดว่าพระรามเนี่ยสวามีเนี่ยสิ้นพระชนม์และทีนี้ <laughs> คือนางสีดาเอ้ยนางไม่ใช่นางสีดาก็คร่ำครวญว่าพระสวามีเนี่ยสิ้นพระชนม์และทีนี้นางตรีชฎาผู้เป็นเจ้าของบุษบกเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ต้องเสียใจไปถ้าผู้หญิงที่เป็นหญิงม่ายขึ้นบุษบกอันเนี้ยบุษบกจะไม่ลอยแต่ถ้าผู้หญิงที่ไม่ใช่หญิงม่ายบุษบกจะยังลอยอยู่และบุษบกก็ยังลอยอยู่การลอยเนี่ยสังเกตได้จากทุกท่านจะเห็น อาคารที่เหมือนก๊อปปี้ ปราสาทพนมรุ้งเห็นไหมคะที่เป็นยอดยาวๆในหน้าบัน แล้วก็ใต้อาคารหลังนั้นน่ะอันนั้นคือบุษบกแล้วใต้อาคารก็จะมีแถวหงส์อยู่เล็กๆการทำแถวหงส์หมายถึงว่าอันนั้นน่ะคืออากาศและเหนืออากาศขึ้นไปก็คือสวรรค์พูดง่ายๆคือว่าเขากำลังลอยอยู่บนอากาศนั่นเองนะคะ
อืม
และบุษบกก็ยังลอยอยู่มีความหมายในเชิงที่ว่าพระรามยังไม่ตายและนางตรีชฎาก็ยังไม่เป็นหญิงม่ายนะคะอันนี้เป็นทับหลังหน้าบันของอันนี้
นาง นางสีดา นางสีชดา
ตรีชฎาอีกแล้วใช่ไหมคะนางสีดาโทษทีค่ะบางครั้งก็
เฉย
ขอโทษค่ะบางครั้งพูดงงนิดหน่อย
ครับผมไม่เป็นไร
มีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมคะ แล้วก็ขาอันนี้นะคะ
<laughs> สาวผู้ใด
ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่ารอบๆนี้จะมีขา ตั้งอยู่รอบๆอันนี้จะเรียกว่าทวารบาลนะคะซึ่งทวารบาลเนี่ยจะเป็นผู้ปกปักประตูทางเข้าแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยการเจอทวารบาลจะไม่เจอองค์ที่สมบูรณ์เลยจะเจอเพียงท่อน ขาล่างและท่อนบนเท่านั้นเราก็เลยมีการจำลอง อันนั้นคือ
อืม
เป็นใช่ค่ะทวารบาลที่จำลองให้นักท่องเที่ยวทราบว่าทวารบาลจะมีลักษณะประมาณนี้นะคะแต่อันนั้นเป็นองค์จำลองไม่ใช่องค์จริงนะคะและอีกอย่างหนึ่งมีผู้ถามว่า เทพประจำทิศเคลื่อนย้ายได้ไหมต้องบอกก่อนเลยว่าของพื้นที่ตรงนี้นะคะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือของติดที่เนี่ยอสังหาริมทรัพย์อสังค่ะที่เป็นโบราณอสังหาริมทรัพย์หรือของติดที่ที่เป็นโบราณสถานเนี่ย จะเป็นของจริงทุกชิ้นแต่ของที่เป็นสังหาริมทรัพย์และเป็นโบราณวัตถุจะเป็นของจำลอง นะคะ ทวารบาลองค์นั้นด้วยอันนี้และ เทพประจำทิศอันนี้จะเป็นของจำลองนะคะที่เราจำลองมาแต่ถ้าเป็นอย่างเช่นทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์อันนี้ของจริงค่ะ ศิวลึงจำลองค่ะเพราะว่าศิวลึงเอา ที่ตรงนี้ไม่เจอศิวลึงนะคะ แต่อันนั้นเป็นจำลองโดยการที่เราดูมาจากเมืองต่ำคือพูดง่ายๆคือว่าเหมือนจำลองมาจากเมืองต่ำแล้วก็ศิวลึงในประมาณสมัยเมืองพระนครเนี่ยจะนิยมทำศิวลึงเป็นสามส่วน อันนี้เราก็ดูเขาเรียกว่าความน่าจะเป็นและความเป็นไปได้ แล้วก็นำมาจำลองค่ะ